คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา หนึ่ง ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำ เก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสกอร์สูงเต็มเวลาจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
การวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีกับผมเสือฮอต แห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีกับทางช่อง LONG-PEN-YING ของผมอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งฟุตบอลที่ผมจะนำมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ เป็นฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรเทนเตะเวลาเที่ยงคืนนะครับ คู่ของฮามสตัดพบกับเทเรบอกนั่นเองนะครับ ก็ทำไมผมจับคู่นี้มาวิเคราะห์นะครับเป็น วี ไอ พี นะครับให้กับสมาชิก วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีนะครับ เพราะอะไรนะเดี๋ยวเราไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับ แต่ก่อนเริ่มวิเคราะห์กันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ กลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีนะครับ กลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสูงแรกนะครับ ที่รวมตัวกันคัดบอลนะครับ เพื่อให้สมาชิกนั้นได้บวกได้มีกำไรนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ตอนนี้กลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนั้นเป็นกลุ่มฟรีนะครับ ไม่ได้เก็บค่ารายเดือนอะไรทั้งนั้นนะครับ และในกลุ่มเนี่ยบรรยากาศโคตรดีนะครับ บอกเลยนะมีการนำเล่นบอลสดนะครับ รวมทั้ง เก็บความรู้อะไร อีกมากมายนะครับ จากทีมงานเสือรวมถึงแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีด้วยนะครับนะสนใจนะครับอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีเพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกเอาไว้ลงทุนก่อนใคร แอดไลน์ไปขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ที่ไลน์แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็ฝากไว้อีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับเว็บไซต์ overscore หนึ่งหกแปด ดอท คอม นะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับระบบเว็บไซต์ overscore หนึ่งหกแปด ดอท คอม เนี่ยได้ใช้ระบบ เอ ไอ อัจฉริยะฟุตบอลนะครับ มาจับฟุตบอลนะครับ โดยการคัดกรองจากแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้ฟุตบอลที่มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็กระแสตอบรับนั้นค่อนข้างดีนะครับ หลังจากสมาชิกนั้นได้ทดลองใช้แล้วนะครับ นอกจากนะครับมีฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกเอาไว้ให้ลงทุนแล้วเนี่ย ก็ยังมีฟุตบอลแฮนดิแคปฟุตบอลสูงเต็มเวลาอีกด้วย รวมทั้งเกร็ดความรู้นะครับของทีมเสือนะครับที่เป็นคอนเทนต์นะครับที่เอาไว้ในเว็บไซต์ overscore หนึ่งหกแปด ดอท คอม ตรงนี้นะครับ ท่านใดสนใจอยากใช้งานนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ครับก็มาว่าด้วยเรื่องของเราในวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็อยากจะขอสรุปผลฟุตบอลนะครับ แนวทางสกอร์สูงแรกที่ผม ให้ไว้ในเมื่อวานนะครับก็เมื่อวานนะครับผมไม่ได้ทำคลิปนะครับเนื่องจากว่าผมนั้น ปวดฟันคุดนะครับก็เลยไปหาหมอนิดหน่อยนะครับเพื่อให้หมอนั้นตรวจเอ็กซเรย์นะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับแต่ผมก็ยังให้นะครับฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกนั้นไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีอยู่ก็ ปรากฏว่ามีสองประตูในครึ่งเวลาแรกนะครับคู่ของซิริอุสนั่นเองนะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับสมาชิกผู้ติดตามนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับฟุตบอลที่ผมนำมาวิเคราะห์นะครับเป็นฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เวสเทนดีสองนั่นเองนะครับคู่ของ ฮามสตัดนะครับพบกับเทเลบอกคู่นี้นั้นเปิดมาให้เจ้าบ้านฮามสตัดนั้นเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะครับโดยเปิดสูงเต็มเวลามาเนี่ยอยู่ที่สองลูกครึ่งครบสามนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก และจ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำในครึ่งเวลาแรกนะอยู่ที่หนึ่งลูกนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูงอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม และจ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก นะครับส่วนราคาพูนะครับ หนึ่งคูณสองนะครับต้องบอกว่าหากจ้าสตัดเจ้าบ้านชนะเนี่ยจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า ถ้าเสมอกันจ่ายที่ สี่จุดเจ็ดศูนย์ และถ้าทีมเยือนอย่างเทเลบอกชนะนั้นจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดสามศูนย์ นะครับก็ราคาพู หนึ่งจุดห้าห้า ในหน้าบอลต่อหนึ่งลูกนั้นนะครับเป็นราคาพูที่ จะว่าใกล้เคียงก็ได้นะครับเพราะว่าห่างกันอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่านั้นเองนะครับเพราะราคาพูที่จะชนะราคาแฮนดิแคปหนึ่งลูกนั้นนะครับต้องอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ นั่นเองอันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับแต่ราคาพูนั้นก็ไม่ได้การันตีสักเท่าไหร่นะครับแต่ยังไงเดี๋ยวเราไปดูเนื้อในกันนะครับว่าทำไมนะครับราคาถึงมาเป็นเช่นนี้ มาเริ่มนะครับวิเคราะห์กันที่ผลงานของ ทั้งสองทีมนะครับที่เคยพบกันนะครับ Head to Head นะครับก็เป็นฮามสตัดนะครับที่ชนะไปสามนะครับแล้วก็เป็นเทเลบอกที่ชนะไปสองนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับก็ไม่จบเสมอนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยสามจากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สองจุดห้า สามจากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจบสองประตูขึ้นไปนะครับสามจากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ทั้งคู่เนี่ยพบกันเนี่ยนะครับฮามสตัดเนี่ยยิงไป เก้าประตูส่วนเทเลบอกเนี่ยยิงไปห้าประตูนะครับก็สลับกันเลยครับนะก็เทเลบอกก็เสียไปเก้า ฮามสตัดก็เสียไปห้านั่นเองนะครับโดยแบ่งเป็นการยิงในครึ่งเวลาแรกเนี่ยของฮามสตัดเนี่ยไปถึงนะครับหกประตูนะครับส่วนเทเลบอกเนี่ยยิงไปสองประตูนะครับ และนะครับยิงในครึ่งเวลาหลังของฮามสตัดเนี่ยยิงไปสามประตูนะครับส่วนเทเลบอกเองก็ยิงได้ถึงสามประตูเช่นกันในครึ่งเวลาหลังนะครับก็ถือว่านะครับในห้านัดหลังสุดเนี่ย มีการ ยิงนะครับการที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็เป็นฝั่งของฮามสตัดนั้นที่ดูดีกว่าเล็กน้อยเมื่อพบกัน ต่อไปครับไปดูฟอร์มของฮามสตัดนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับ ฮามสตัด ห้านัดหลังสุดเนี่ยก็แบ่งเป็นชนะสาม เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกสามจากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สองจุดห้าสอง จากห้าเกมคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจบสองประตูขึ้นไปสี่จากห้าเกมคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้านัดหลังสุดฮามสตัดยิงได้เก้าประตูนะครับแล้วก็เสียไปห้าประตูนะครับโดย แบ่งเป็นการยิงในครึ่งเวลาแรกเนี่ยไปสองประตู และเสียในครึ่งเวลาแรกไปสามประตูนะครับ ฮามสตัดเนี่ยไปยิงในครึ่งหลังเนี่ยได้ถึงเจ็ดประตูนะครับและก็เสียเพียงสองประตูเท่านั้นนะเมื่อเช็คฟอร์มในตรงนี้นะครับต้องบอกว่าฮามสตัดเนี่ยเป็นทีมที่เครื่องที่ ค่อนข้างที่จะร้อนช้านะครับไปน่าจะไป เร่งเอาในครึ่งเวลาหลังนะครับแต่ก็นะครับพอมียิงได้อยู่บ้างนะครับแล้วก็มีเสียประตูอยู่บ้างเช่นกันนะครับสำหรับฮามสตัดนะ ต่อไปครับมาดูผลงานของเทเลบอกนะครับวันนี้ได้เล่นเป็นทีมเยือนนะครับ เทเลบอกนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยก็แบ่งเป็นชนะหนึ่ง เสมอหนึ่ง แล้วก็แพ้ไปสามนะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกสามจากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สองจุดห้า สองจากห้าเกมคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจบสองประตูขึ้นไปห้าจากห้าเกมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยเทเลบอกนะครับยิงไปสี่ประตูนะครับและก็เสียไปถึงแปดประตูนะครับโดยนะครับแบ่งนะครับเป็นการยิงในครึ่งเวลาแรกเนี่ยสองประตู นะครับและเสียในครึ่งเวลาแรกถึงสี่ประตูนะครับ แล้วก็เทเลบอกเนี่ยมายิงในครึ่งเวลาหลังนะครับได้สองประตูนะครับและก็เสียในครึ่งเวลาหลังถึงสี่ประตูเช่นกันนะครับเมื่อมองจากตรงนี้นะครับเทเลบอกเนี่ยก็มีเรื่องของการเสียประตูนะครับอยู่บ้างครับโดยเฉพาะเสียไปสี่เกมในครึ่งเวลาแรกแล้วก็มาเสียสี่ประตูนะครับในครึ่งเวลาหลังด้วยนะครับ ฟอร์มก็ค่อนข้างที่จะเป็นรองนะครับแต่นะครับเมื่อเช็คนะครับจากตรงนี้นะครับก็ถือว่าสูสีนะครับฮามสตัดดีกว่าแน่นอนนะครับวันนี้ก็ได้เล่นในบ้านด้วยแล้วก็ เกมรุกเนี่ยมองแล้วผมว่าฮามสตัดเนี่ยน่าจะไป เร่งเครื่องเอาในครึ่งเวลาหลังนะครับถ้าดูตามฟอร์มนะ แต่แต่นะครับเทเลบอกเองก็มีเสียประตูนะครับอันนี้ก็ต้องก็ต้องวัดใจนะครับนะก็เดี๋ยวนะครับไปดูราคาประกอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูราคากันเลยนะครับอ่าสำหรับราคาแฮนดิแคปนะครับได้บอกไปแล้วนะครับคู่นี้เปิดมาให้ฮามสตัดนะครับเป็นต่อตามฟอร์มนะครับแล้วก็ได้เล่นในบ้านนะครับให้ฮามสตัดเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนั่นเองนะครับ ส่วนราคาพูนะครับบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดห้าห้า จะเสมอกันจ่ายที่ สี่จุดศูนย์เจ็ด และถ้า เทเลบอกทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดสามศูนย์ นะครับก็ ราคาพูที่จะชนะก็บอกไปแล้วนะครับนะในหน้าบอลต่อหนึ่งลูกนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ นั่นเอง ตอนนี้นะครับจ่ายให้ฮัมสตัดนะในหน้าบอลต่อหนึ่งลูกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงเลยทีเดียวนะครับ ก็นะครับมองจากตรงนี้เนี่ยนะครับก็ นะ ฮัมสตัดก็ดีกว่านะครับตามฟอร์มนั่นแหละนะแต่ว่า มองจากตรงนี้ฮัมสตัดนะครับชอบไปยิงในครึ่งเวลาหลังนะครับตามตามที่ผมวิเคราะห์ในตรงนี้ ส่วนที่เราบอกนะครับก็อย่างได้บอกไว้ ก็มีเสียประตูนะครับครึ่งแรกไปสี่ประตูและก็เสียครึ่งหลังในสี่ประตูนะครับถ้าจะให้ผมแนะนำนะก็คู่นี้นั้นไม่ไม่ได้เปิดสูงมากในครึ่งเวลาแรกเนาะเปิดมาที่หนึ่งลูกนะครับก็อยากให้รอราคาในการเข้าทำนะครับที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไปเลยนะครับนะก็ลงทุนไม้เดียวเลยนะครับถ้าถ้าไม่มาครึ่งแรกเนี่ยเราค่อยย้ำครึ่งหลังกันนะครับเพราะว่า มองจากตรงนี้ฮัมสตัดเนี่ยน่าจะไปเร่งเอาครึ่งหลังนะครับจากจากสถิตินะก็ แต่ในราคาเนี่ยนะครับผมก็มองว่าฮัมสตัดน่าจะนะครับเปิดบ้านเอาชนะด้วยสกอร์ สองศูนย์ หรือ สองหนึ่ง เป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฮัมสตัดนั้นมีเกมรุกที่ใช้ได้นะครับแล้วก็ มีเสียประตูอยู่บ้างนะครับเทเลบอกเนี่ย เสียประตูค่อนข้างง่ายนะครับก็นะให้ลงทุนตามนี้นะครับก็ ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ